ก็ได้รับความกรุณาจากทางคณะครุศาสตร์เนี่ยมาในหมวกของการเล่าเรื่องเครื่องมือตัวหนึ่งที่เรียกว่า myCourseVille แล้ว myCourseVille เนี่ยมันคืออะไรล่ะ มันเป็นโปรแกรมที่ใช้ทำอะไร คำถามเนี้ยเป็นคำถามที่หาคำตอบสั้นๆได้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับ เราได้ยินคำว่า LMS Learning Management System เราได้ยินคำว่า Online Course เราได้ยินคำว่าคลังสื่อ เราได้ยินเรื่องของการเรียนรู้ทางไกลนะครับ myCourseVille เองคืออะไรล่ะ ผมขออนุญาตเรียก myCourseVille ว่าเป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้ก่อนละกัน ในมุมมองของผมเนี่ย ผมมองคำว่าแพลตฟอร์มเนี่ยไม่ใช่สื่อออนไลน์ ไม่ใช่คลัง ไม่ใช่ portal ที่รวบรวมของ แต่คำว่าแพลตฟอร์มที่ผมมองเนี่ย ผมมองในมุมมองคำว่าแพลตฟอร์มคือเครื่องมือพื้นฐาน ซึ่งจะทำให้เครื่องมืออื่นๆ ในเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยมันดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมือนกับเราสร้างเมืองขึ้นมาหนึ่งเมือง แพลตฟอร์มเปรียบเสมือน infrastructure บอกว่าระบบถนน ระบบน้ำ ระบบไฟฟ้า ระบบสื่อสารโทรคมนาคมที่ทำให้กิจการต่างๆของเมืองมันดำเนินไปได้ myCourseVille ณวันนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้เครื่องมือต่างๆดำเนินไปได้ แต่ผู้ชมยังไม่ต้องตกใจนะครับว่า สิ่งที่พูดเมื่อกี้นี่มันเหมือนเป็นภาพใหญ่ แต่เดี๋ยวเราจะไปเจาะบางส่วนในส่วนเล็กๆ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนของเรา ภาพนี้เป็นภาพแพลตฟอร์มที่ผมพูดถึง อย่างตัวแรกสุดที่เรียกว่า myCourseVille เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เข้ามาสนับสนุนในแง่ของการจัดการชั้นเรียน ก็พวกปัจจัย 4 ของการเรียนการสอนแหละว่าแจกเอกสารยังไง สื่อสารยังไง วัดผลนักเรียนอย่างไร ข้อมูลที่ทำได้มันจะคงอยู่ในระบบไหม พวกนี้คือ Classroom Management หลังจากนั้นก็คือ CourseVille เนี่ยจะรองรับในส่วนของ tools ต่างๆ เช่น เฮ้ย ถ้าเราจะต้องทำ Active Learning เครื่องมือจะใช้อะไรล่ะ เราพูดกันถึง Kahoot เราพูดกันถึงเรื่องของMentimeter อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เอ๊ะ ถ้ามันมาเข้ามารวมในเครื่องมือเดียวกันได้ การจัดการ Data ต่างๆ ของเราก็น่าจะง่ายนะครับ CourseVille ก็มองในส่วนนี้ แล้วก็ขยับไปในเรื่องของการที่จะต้องทำตัว outcome based หรือการรวบรวมนะครับ ครูเปลี่ยนหน้าที่จากคนที่สอนกลายเป็นคนที่ curate หรือว่าแนะนำคอนเทนต์ให้กับนักเรียนก็จะเป็นส่วนของตัวแรกนี่เหมือนกัน ตัวอื่นอย่างรวดเร็วก็โอเคแน่นอนเราพูดถึงเรื่องของ online course นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่เรียกว่า myCourseVille MOOC นะครับ เราพูดถึงเรื่องของการสะสมผลงานในเรื่องของ e-portfolio ของนักเรียนเนี่ยขยับตั้งแต่ชั้นประถมมัธยมเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัย ขยับออกไปเป็น lifelong learning ประวัติของการเรียนการเทียบกับ skill set ต่างๆนะครับ เก็บประวัติของตัวเองเป็นอย่างไร พวกนี้จะพูดเป็นตัวที่ 3 เรามีในส่วนของตัวการ support ในแง่ของครูในการทำ PLC ในแต่ละวงรอบน่ะจะมาประสานกันอย่างไร จะมีguideline ในการทำอย่างไร แล้วก็ตัว Smart School ตัวนี้ก็จะเหมือนกับ CourseVille ตัวแรกกันแหละ แต่ว่าถูกปรับให้มันเหมาะสมกับเรื่องของโรงเรียนมากขึ้นนะครับ คอนเทนต์ของวันนี้scope ที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนี้ครับ ที่มาที่ไปของ CourseVille สั้นๆ ก็คือหลายปีมาแล้วนะครับ ในคนในวงการศึกษาเนี่ยก็อาจจะได้ฟังคำเหล่านี้ตามเวลาที่ผ่านมาถูกไหมครับ เราพูดถึงในยุคแรก ๆ เลยเนี่ย 7-8 ปีที่แล้วเราพูดบอกว่ามาทำ e-learning กันเถอะ มาใช้ e-learning ในชั้นเรียนกันเถอะ ความหมายก็คือหมายความว่าเนี่ยระบบ IT มันมี เรามีระบบที่เรียกว่า Learning Management System นะครับ เอามาใช้ในชั้นเรียนของเราไหม เอามาสนับสนุนนะครับ ก็แน่นอนก็เกิดขึ้นมา CourseVille เองก็เกิดมาเป็น LMS ที่บอกว่าสมัยก่อนอย่างจุฬาเองมีการใช้ Blackboard มีการใช้ Moodle นะครับ สมัยนั้นตัว e-learning ที่เข้ามาใช้มันอาจจะอยู่ในเลเวล 10% ไม่ถึง 30% ดีของรายวิชาทั้งหมดในจุฬาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ตรงจริตมั้ง มันอาจจะ มีเหตุผลอะไรบางอย่างนั้นลองผลิตของตัวเองขึ้นมาดูว่าเกิดเป็น myCourseVille ขึ้นมานะครับ ก็โตขึ้นมาเรื่อยๆ ณ วันหนึ่งเราพูดถึงอะไรครับ เราพูดถึงการเปลี่ยนบทบาทของคนสอน เราพูดถึงการขยับจาก lecture base ไปใช้เทคนิคต่างๆ เรามีการพูดถึงถ้าใครยังจำได้นะครับ education ยังไม่ 4.0 เลยนะวันนั้นเราพูดถึง 3.0 ถูกไหมครับ เราพูดถึงการที่ว่าครูเนี่ยเปลี่ยนจากการให้ความรู้ทางเดียวเป็น 2 ทาง เราพูดถึงการขยับให้นักเรียนเป็นผู้ที่ผลิตคอนเทนต์หรือว่า knowledge คำถามณวันนั้นก็คือว่าทางทฤษฎีเรารู้แหละ แต่เราจะดำเนินอย่างไร อย่างวันนั้น CourseVille ก็มีบทบาทในการ ให้เคสที่มันจับต้องได้ครับว่านี่ไงลองใช้เครื่องมืออย่างนี้ด้วยวิธีนี้อะไรประมาณนั้น ขยับมาเราพูดถึงยุคของ outcome based ก็คือบอกว่าในการเรียนการสอนของเราเนี่ยเราสามารถตอบได้ไหมล่ะว่านักเรียนที่เราดูจาก transcript เขาตอนจบเนี่ยเขาได้เกรดอะไรบ้าง แต่เราสามารถตอบได้ไหมว่าเขามีความสามารถที่ทำอะไรบ้างในรายละเอียดที่มันตรงกับบัณฑิตที่หลักสูตรอยากจะผลิตเครื่องมือ CourseVille เข้ามาตอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะล่าสุดเนี่ยก็คือการที่เราต้องขยับไปถึง blended learning เอาออนไลน์ออฟไลน์มาผนวกกันนะครับด้วยเหตุผลโรคระบาดด้วยเหตุผลของการขยายตัวของการศึกษาอะไรก็ตาม ตัวเครื่องมือที่เอามาใช้ก็ต้องขยายแล้วก็รองรับสิ่งเหล่านั้น ภาพนี้ผมอยากจะให้ดูครับว่าเครื่องมือเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย มันโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างกราฟนี้เป็นกราฟของจำนวน unique active user แกนนอนนะครับก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมเมื่อต้นปีนี้จนถึงปัจจุบันและล่าสุดเนี่ยจะเห็นว่าด้วยสถานการณ์ก็ตาม หรือด้วยการโตขึ้นของการใช้งานก็ตามเนี่ยเครื่องมือในแง่ของการเรียนการสอนไม่ใช่เรื่องแปลก คนเข้ามาใช้เข้ามาเรียน จะเห็นว่าใน 3 เดือนตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยผู้ใช้ของระบบ CourseVille แค่ระบบเดียวยังไม่ได้พูดถึงระบบอื่นนะครับ โตขึ้นถึงประมาณ 3 เท่าได้นะครับ ก็นับว่าเป็นโอกาสอันดีแหละที่วันนี้เรามาฟังเรื่องนี้กัน เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยมันมาเราก็ควรจะ adopt มัน
LMS มันโตขึ้นเยอะมากค่ะอาจารย์ที่มีคนที่อาจารย์ Analytic มาค่ะอาจารย์เมื่อกี้ดูกราฟอยู่ว่าก็ขึ้นเยอะจริงๆ200,000กว่า
ครับครับก็
ค่ะ
คนมันแสดงให้เห็นว่าอะไรมันแสดงให้เห็นว่า ฝั่งที่เยอะๆเนี่ยครับคือฝั่งผู้เรียนนะ ผู้สอนอาจารย์เองเนี่ยมันเป็นแค่จำนวนของเราเนี่ยถ้าเทียบกับ Active User เป็นหยิบมือหนึ่ง จำนวนมากๆเนี่ยเป็นแสนคนเนี่ยคือผู้เรียนหมายความว่าอะไรหมายความว่าคนพร้อมละ เป็นแสนคนเขาพร้อมแล้วเขาคาดหวังแล้วว่า เทคโนโลยีจะมาทำให้เขาเรียนรู้นะครับ